สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ FAMEMIEKUNGZ xKFZGANG นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น 12 หางว่างมากครับเล่น 4/3 กันต่อครับ พาคนเวลเล่นๆนะครับ
โชคดีนะ
โอเค ตอนนี้กูใช้อันติยากว่ะ อยู่ยาก แม่งตีไม่ค่อยโดนไง จะเก็บ SP หน่อย
เอาจริงแล้วนะ
แค่เก็บ SP กูยังตีไม่โดนเลย
สู้เขานะ กระสุนเย็นตรา
กูใช้ยา SP ดีไหมวะ อย่าแค่นี้ เอิมกูงงชิปและ คือ โอเคขอบคุณ โอเคเฮีย ต้องค่อยๆเดินโอเค ต้องอย่าให้เอสหมด เอสหายาก
1 2
ไม่ใช่ยากหรอกแต่แบบ
โฮลี่ไลท์
อ้าวชิบหาย โอเคครับ ง่ายๆครับแค่เนี้ยก็จะจบคลิปแล้ว มาดูกันว่าเลือดพวกเฮียนี่แม่งจะอยู่ได้นานกว่าเอ็มกูเปล่า
ขา
เอ็มกูหมดก่อนแน่เลยว่ะเฮีย ชิบหาย เฮียใช้ตอนนี้ก็ได้ด้วย โอเคชิปกูหนีแล้วกูหนีแล้ว กูหนีแล้ว
1 2 3 4
ก็ถือว่าแค่นี้ก็ทำคุณงามความดีกับสังคมพาคนอื่นเวลได้แล้ว นี่คือว่างมากจริงๆ โอเค จบคลิปกันแค่นี้ก็พอมั้ง เอาเหี้ยพวกนี้ไปขายก็ได้ราคาดี จบคลิปกันแค่นี้แล้วกันครับ